Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not.
สวัสดีครับ ผมนายวีรศักดิ์ กาญจนพงศ์ปศุสัตว์อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พามาเยี่ยมเกษตรกรผู้ประกอบการฟาร์มโคนมสันติฟาร์มนะครับ โดยมีพี่สง่าดงหันตะนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แกยังเป็นประธานกลุ่ม ผู้เลี้ยงโคเนื้อเพื่อขุนและพัฒนาสายพันธุ์ชาโลเล่ตำบลกอนโดนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะ
ครับ
มาเยี่ยมแกในส่วนของโคนมนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวให้พี่สง่าช่วยพาชมด้านในฟาร์มครับว่า
ครับ
มีวิธีการเลี้ยงแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมนะครับครับเชิญครับพี่สง่าครับ
ครับ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie.
พี่งาครับตอนเนี้ยพี่งาเลี้ยงวัวนมเป็นไงบ้างครับ ในสถานการณ์ที่ว่า ช่วงก่อนหน้านี้จะมี ในช่วงของภัยแล้งนะครับก็ฝนฟ้าไม่ค่อยตกเป็น ตามฤดูกาลเท่าไหร่ มันได้รับผลกระทบจากโคนมยังไงบ้างไหมครับพี่งา
เราจะ support ไม่ทัน
ตอนนี้จะเห็นว่า จะมีฟางกองไว้เต็มเลยนะครับ
ครับ เราต้องมาปรับกลยุทธ์ให้กินฟาง
ครับ
แทนด้วยเพราะว่าอย่างเรื่องพืชอาหารสัตว์มันก็ เกี่ยวกับความร้อนก็จะไม่ค่อยจะโตนะครับ
อืมครับ
ก็ประสบปัญหา
อืม
นะครับ
แล้วเรามีวิธีเสริมไหมครับนอกจากฟางแล้วเนี่ยเราให้ตัวไหนเพื่อที่ว่าเขาเองเนี่ยเขากินเข้าไปเขาก็ต้องไปสร้างน้ำนม
ครับ
นะครับเพื่อไปสร้างน้ำนมแล้วก็เราก็ต้องรีดนมเขาเราให้ตัวไหนเสริมด้วยไหม
ครับก็ตอนนี้ได้การแนะนำจากปศุสัตว์นะครับเราก็มาผสมในรูป TMR ให้กินนะครับเสริม
อืมครับ
บวกอาหารข้น
ครับ
ก็ลดอาหารข้นลงนะครับ
อืมครับ
ก็ใช้ วัตถุดิบ ในพื้นที่นะครับ
อืมครับ
<coughs> ก็มีกากมัน มันเส้นนะครับแล้วก็กระถิน
ครับ
นะครับแล้วก็หญ้าเนเปีย
ครับ
ปากช่องหนึ่งซึ่งเรามีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
วันนี้ผมมาพูดคุยกับพี่สง่าก็เราจะคุยในเรื่องของโคนมเพราะว่าจริงๆอย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับว่าพี่สง่าแกเป็นประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อด้วย แต่ตอนนี้เราพูดถึงโคนมของแกก่อนแล้วกันนะครับก็อีก ประเด็นหนึ่งนะครับอยากจะถามพี่สง่าว่าตอนเนี้ยคือ ด้วยสถานการณ์แบบเนี้ยเรา คิดว่าเราต้องการการสนับสนุนหรือความช่วยเหลือจากกรมปศุสัตว์หรือว่าทางกระทรวงทางรัฐบาล ต้องการจะให้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมครับ
ก็มีในด้าน อย่างที่ฟาร์มเนี้ยต้องการนำ ความรู้ใหม่ๆนะครับมาประยุกต์ใช้ เหมือนกับ
อืม
TMR ที่เราได้
อ๋อ
ความรู้จากบริษัทมาเราก็มา
อืม ครับ
ทำ ในกิจกรรมของเรามันก็ได้ผลดีนะครับก็อยากได้
อ๋อครับ
หนึ่ง ปัญหาของการเลี้ยงวัวนมนะครับตอนนี้ก็มี
ครับ
ที่ฟาร์มก็มีเรื่องผสมติดยากนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ
อือฮึถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีเจ้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการในเรื่องของ การตรวจดูว่าแม่วัวแต่ละตัวเนี่ย ในรอบของการ เป็นสัตว์หรือว่าในเรื่องของการผสมติดยากขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่งามากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message.